ครับ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกษตรทดลองนะครับก็ห่างหายไปโดนเติบเนาะ คราวนี้ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปบ่ค่อยมีเวลานะครับก็เลย มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมานาตอนเช้านะครับก็เลยสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ สำหรับผู้ใดที่จะปลูกมันนาปีนี้เนาะ ไอ้มันนาปีนี้ที่ผมสิเว้าให้ฟังเด้อว่าไอ้ปลูกมันนาปี67นี่ คุ้มค่าบ่นะครับสิคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนบ่นะครับเดี๋ยวสิมาไล่ให้เบิ่งเนาะเพราะว่าแต่ละปีมันสิบ่คือเก่าเดะครับ ต้นทุนแต่ละปีมันสิบ่คือกันเนาะไอ้ต้นมัน แพงหรือถูกปุ๋ยแพงค่าไถเขาขึ้นบ่หรือมันลงหรือจั่งใดนี่นะครับ แล้วก็สภาพอากาศแต่ละปีบ่คือเก่า นะครับ เดี๋ยวผมสิมาเว้าให้ฟังเลย ในปี67แล้วกันเนาะไหนๆมันก็สิฮอด67แล้วคลิปนี้เป็นคลิป ปี67แล้วกันปลูกมันนาปี67เป็นจั่งใดคุ้มบ่นะครับ ผมสิไล่ให้ฟังนะครับตัวนี้ผมปลูกไปแล้วหน่อยหนึ่ง แต่ปีนี้ผมสิปลูกบ่หมดนะครับ ผมสิปลูกหน่อยเดียวนะครับปลูกต้นนี้มันเป็นต้นมันผมเองนะ ผมสิปลูกแค่หมดต้นมันผมก็สิพอนะครับสำหรับปีนี้ผมสิบ่ปลูกต่อ สาเหตุหยังผมจั่งบ่ปลูกต่อปีนี้เนาะ ก็หลายปีผ่านมาผมก็ปลูกตลอดล่ะมีปีนี้แหละครับปีแรกที่ผมบ่ปลูก เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังครับเดี๋ยวย่างไปนำเนาะ นี่ครับต้นนี้ผมปลูกไปแล้ว ระยะที่ผมปลูกนี่แต่สำหรับผมนี่ผมปลูกมันก็คุ้มคือเก่าเนาะสำหรับผมเพราะหยังเพราะว่าผมเฮ็ดเองทุกอย่างนะครับเฮ็ดเองทุกอย่างเลย แล้วสาเหตุหยังผมจั่งสิมาเว้าให้ฟัง สำหรับคนที่จ้างทุกอย่างนะครับ นี่ครับเห็นบ่ครับไอ้ ไร่นา ที่บ่ทันได้ไถ สมมุติว่าเราสิปลูกมันเราต้องเฮ็ดแบบใดก่อนก็คือหนึ่ง นี่ล่ะครับก็ต้องเอารถมาไถนะครับเอารถมาไถ เอารถมาไถออกแล้วก็ ปั่น ค่ะหรือบ่ปั่นก็ได้ยกร่องเลยก็ได้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมตามผมเห็นเขาก็ปั่นกันหมดนะครับ ปั่นแล้วเราก็ตีไปค่าไถกับค่าปั่นแถวทางอื่นจั่งใดครับแถวบ้านผมก็อยู่ประมาณ210 บาทนะครับ210 บาทบางบ้านก็200นะครับมันแล้วบ่แต่ละบ้านไถบ่คือกันครับ บางบ้านก็ไถไร่ละ200ถ้วนนะครับ บางบ้านก็ไร่ละ220นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นมาน่ะ220หลายนะครับ220หลาย นี่ครับแล้วคราวนี้ก็ปั่นอีกก็ส่ำกันล่ะ ตีไปเลย220เนาะ ทั้งปั่นทั้งไถนี่ก็440 บาทนะครับ440 บาท แล้วคราวนี้ มาค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยนี่ไร่หนึ่งนี่มันสิอยู่ประมาณ เอ๊ะ จักโล 10 ไร่นี่มันสิหมดปุ๋ยอยู่ประมาณ 3 กระสอบนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตามสูตรมันเลยเนาะ รองพื้นนี่ครับ ปลูกแบบบ่รองพื้นก็ได้เด้ครับ มันก็เป็นหัวกันล่ะนะครับ ผมเคยเห็นเขาเจ้าเขาเฮ็ดอยู่ มันก็เป็นหัวคือเก่านะครับ แต่ว่ามันก็มาเสียเฉพาะค่าไถ แล้วก็ค่าปั่น ค่าปั่นนี่ก็ 440 บาทแล้วนะครับ สมมุติว่าไถ 220 ปั่น 220 แม่นบ่ครับ แต่ค่ายกร่องนี่มันสิมา 300 300 เนาะ ค่ายกร่องนะครับ ค่ายกร่องนี่ก็สิอยู่ประมาณ บวกเข้าไปเป็น 740 บาท ต่อไร่หนึ่งนะครับ ทั้งไถทั้งปั่น ทั้งยกร่องก็ตกไป 400 เอ้ย 740 บาทนะครับ นี่ครับ การปลูกมันนามันก็สิเสียอยู่ประมาณนี้ล่ะ เฉพาะค่าไถเด้อครับนี่ ค่าไถค่ายกร่องอย่างเดียว บ่ทันได้รวมค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ย 10 ไร่ต่อ 3 กระสอบบ่ มันก็ 150 โลเนาะ 3 กระสอบ 150 โล ไร่หนึ่งมันก็สิถืกเท่าใด ไร่ละ 15 โล 10 ไร่ก็ 150 โลนะครับ ก็แสดงว่าใส่ปุ๋ยไร่หนึ่งนี่แค่ 15 กิโลนะครับ สำหรับผู้ใดที่ ผู้บางคนเพิ่นใส่ อู้ หลายเด้อครับ ไอ้นา 6-7 ไร่นี่เพิ่นใส่ห้ากระสอบเลยเด้อครับ ใส่รองพื้นปลูกมันนี่นะครับ แต่บางคนเพิ่นบ่ใส่มันก็เป็นหัวอยู่เด้อครับ แต่ว่ามันก็สิสู้เขาใส่ปุ๋ยบ่ได้เนาะ มันเป็นหัวแบบต้นหัวใหญ่ ต้นหัวน้อยมันบ่เสมอนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดที่ใส่ปุ๋ยหลายๆนี่ต้นมันสิเสมอกันหมดเลย ใหญ่ส่ำกันหมดเลยนะครับ เพราะหยัง เพราะว่าไอ้ดินมันมีปุ๋ยนะครับ อ่ะ นี่ครับ ไร่ละ 15 กิโลบ่ กระสอบหนึ่งมันก็ 800 กว่าบาทเนาะครับ มันแล้วแต่ว่าเราสิใส่ปุ๋ยตัวใดแม่นบ่ นะครับ สมมุติว่าไร่หนึ่งนี่ 10 ไร่มันหมดเงินอยู่เท่าใด ไอ้ 1,600 2,000 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,500 2,600 เกือบ 3,000 นะครับ สมมุติว่าสามกระสอบนี่ 10 ไร่ ไร่หนึ่งมันก็สิหมดอยู่ประมาณ 300 ตีไปเลยเนาะ ค่าปุ๋ยนี่ไร่ละ 300 หรือบ่ถึงนะครับ หรือ 200 กว่าบาทต่อไร่หนึ่งนะครับ ก็มาบวกใส่กับค่าไถ ไอ้ 740 เนาะ เอา 250 แล้วกัน อ่ะ 250 มาบวก หรือ 260 มาบวกใส่กับ 740 ก็เป็น 1,000 พอดี แม่นบ่ครับ เป็น 1,000 พอดี แล้วคราวนี้ ค่าต้นมัน ค่าต้นมันนี่ ก็มันแล้วแต่เนาะบางคนก็ไปปลูก บางคนก็2ต้นต่อ1บาทนะครับซื้อมา2ต้นต่อ1บาท ส่วนใหญ่แถวบ้านผมเคยซื้อได้จั่งซั้นเนาะแต่ว่าปีที่แล้วนี่ผมไปเหมาเป็นไร่เขานะไปตัดเอาเองนะครับ ก็ไร่ละ 1,000 บาทนะครับคือไร่หนึ่งนี่ผมมาปลูกได้ประมาณ5ไร่เลยนะครับไร่หนึ่งไร่ละ 1,000 บาท เอามาปลูกก็ตีไปว่าค่าต้นมันไร่ละ500เอ้าตีไปเลยไร่ละ500บาทนะครับต่อไร่หนึ่ง มาบวกกับ 1,000 ตัวนี้ ก็เป็นไร่ละ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่าคนปลูก ก็จ้างเขาปลูกนี่มื้อละ300เอ้า นะครับ ตีไปเลยมื้อ300แล้วแต่หม้องนะครับบางหม้องก็แพงกว่านี้บางหม้องก็ถูกกว่านี้นะครับแล้วแต่หม้อง คันผู้ใดเฮ็ดเองได้แหน่ก็สิพอบืนไปได้อยู่ นะครับพอบืนไปได้อยู่คันผู้ใดเฮ็ดเองได้คืออย่างผมนี่จั่งใดผมก็ไปได้เนาะเพราะว่าผมเฮ็ดเอง นะครับผมเฮ็ดเองแต่ว่าปีนี้นี่ ผมสู้ราคาต้นมันบ่ไหวเนาะผมก็เลยหยุดนะครับเพราะว่า ต้นมันปีนี้ราคา แพงนะครับราคาแพง ราคาต้นมันแพงผมก็เลยหยุดไปนะครับเพราะว่าอิหยังเพราะว่าเราเฮ็ดไปมันก็บ่เหลือแม่นบ่ครับ ผมก็เลยบ่ฝืนเนาะถ้าตัวใดเราบ่ไหวเราอย่าไปฝืนเด้อครับ เราอย่าไปฝืนเฮ็ด คืออย่างต้นมันแพงแล้วเรามาบวกลบคูณหารเบิ่งบวกค่าไถค่าหยังค่าหยังทุกอย่างเบิ่ง แล้วก็ตอนที่เราถอนขายนี่ สมมุติว่าไร่หนึ่งมันได้แค่นี่ค่าต้นทุนมันเท่าใด 1,500 แม่นบ่ครับ 1,500 ต่อไร่ ตีไปเลย 2,000 ค่าคนปลูกนำต่อไร่ นะครับค่าคนปลูกนำต่อไร่แล้วคราวนี้ ไร่ละ 2,000 แล้วต้นทุนในการเฮ็ดเทื่อแรกนะก็ไร่ละเกือบ 2,000 แล้วเกือบนะครับมันแล้วแต่ผู้ลางคนเฮ็ด ใช้ทุนหลายใช้ทุนน้อยเนาะแบบว่าเฮ็ดเองแหน่แล้วก็ใส่ปุ๋ยหลายใส่ปุ๋ยน้อยนะครับค่าไถแพงค่าไถถูกจั่งซี้นะครับ ผมตีไว้ประมาณบ่เกิน 2,000 เนาะต่อไร่นะครับต่อไร่เดะบ่เกิน 2,000 บาท ค่าต้นทุนปลูกเด้นี่ครับ สมมุติว่าเราขายมันมา ไร่หนึ่งเนี่ยมันได้2ตันครึ่งหรือ3ตันแม่นบ่ครับ แต่ว่าแถวบ้านผมมันบ่ค่อยได้เดะครับ ไร่หนึ่ง3ตันนี่แทบจะบ่มีเลยแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่า เท่าที่ผมเฮ็ดมาบ่เคยได้ฮอดไร่3ตันจักเทื่อแต่2ตันนี่เคยได้อยู่ นะครับไร่ละ2ตันนี่ผมเคยเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าไร่ละ3ตันนี่บ่เคยเลยตั้งแต่ผมเฮ็ดมาบ่เคยมีเลยครับ เอาตีไปไร่ละ2ตันก่อนต่ำๆก่อนเนาะ2ตันมันแถวบ้านผมมันแบบบาท70นะครับบาท50บาท60แต่ว่าราคาอยู่โรงงานมัน4บาทเด้ครับ3บาทกว่าแต่ว่าแถวบ้านผมมันนาเขาซื้อแค่ บาท50บาท60บาท70นะครับแล้วแต่ร้านเนาะ นะครับแล้วคราวนี้2ตันมันก็ตกไป 3,000 กว่าบาทเอง แม่นบ่ครับบ่ถึง 4,000 เด้ 3,000 กว่าบาทแล้วเรามาหักต้นทุนออก 2,000 แม่นบ่เราเหลือ 1,000 กว่าบาท นะครับเหลือ 1,000 กว่าบาทแล้วคราวนี้บ่ทันได้รวมตัวนั้นเด้ครับ รถที่เขาจะมาขวดตอนถอนนี่ รถค่ารถเขามาคุยให้ก็ไร่ละ 300อีกนะครับ ค่ารถเขาเข็นไปขายตัวนี้ผมบอกในกรณีคนที่เขาที่จ้างทุกอย่างนะครับที่บ่ได้เฮ็ดเจ้าของนะเฮ็ดเจ้าของแหน่จ้างแหน่จั่งซี้นะครับก็ยังใช้ต้นทุนหลายอยู่ตามที่ผมมานั่งคำนวณเบิ่งเนาะ ขนาดเฮ็ดเจ้าของเองก็ยังต้นทุนก็ยังหลายอยู่นอกจากเราสิมีรถไถเจ้าของนะครับ มีรถไถเจ้าของแล้วก็มีแรงงานเจ้าของเฮ็ดเองทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบได้อยู่นะครับ ได้แต่ว่าเราต้องหักค่าแรงเรานำแม่นบ่ครับค่าเราเมื่อยแต่ละมื้อเสียเวลาไปแต่ละมื้อแม่นบ่ครับ แล้วคราวนี้ มันคุ้มบ่แต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมว่า สมมุติว่าเราขายมัน10ไร่เราขายได้40,000ต้นทุนมัน10ไร่20,000แม่นบ่ครับ ต้นทุน10ไร่20,000นี่ เราเหลือ20,000มันก็พอได้อยู่ นะครับถ้าเราเฮ็ดเองเกือบทุกอย่างเดะ เฮ็ดเองเกือบทุกอย่างเราก็เหลือ20,000เนาะ สมมุติว่า10ไร่นะเราขายได้40,000เราก็เหลือ20,000หักต้นทุนออกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าค่าแรงเราดิแม่นบ่ล่ะครับ ค่าแรงเราฉีดยาเราซื้อยาฆ่าหญ้าบ่ทันได้รวมค่ายาจุกจิกอีกเดะครับ หลายอย่างเลยล่ะ นะครับค่ายานั่นค่ายานี่อู้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดเองได้นี่ก็พอบืนได้อยู่ครับปีนี้ เนาะแต่ว่าสำหรับผมผมบ่ไหวอีหลี ปีนี้ผมขอยกเลิกไปก่อนนะครับเดี๋ยวปีหน้าจะค่อยว่ากันใหม่นะครับ <laughs> ปีนี้ผมบ่ไหวอีหลีเพราะว่าต้นมันก็แพงเนาะ แถวบ้านผมเขา ก็เลิกปลูกหลายอยู่ นี่ครับคือนาทั้งญาติผมทั้งพี่ก็เลิกแล้ว นาทั้งโอหลายคนอยู่ครับตามที่ผมได้ยินเนาะเขาก็เลิกเฮ็ดกันไป เพราะว่ามันสู้กับ ต้นทุนบ่ไหวถือกับกระแสตอนนี้ต้นมันมันมาแรงเนาะกระแสราคามันมันดีนะครับ ราคามันมันดีแล้วกระแสต้นมันมาแรง เขาก็เลยบ่ปลูกกันเขาสิหันไปปลูกข้าวโพดผู้ลางคนแต่ว่าข้าวโพดก็ใช้ต้นทุนสูงคือกันบัดนี้ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ใช้ต้นทุนสูงหมดล่ะแต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใด เฮ็ดเจ้าของได้มีความขยันเฮ็ดเจ้าของได้นะครับ ก็ไปได้ นะครับ แต่ว่าคันผู้ใดมีแต่จ้างอย่างเดียวน่ะผมแนะนำว่าให้ถอยๆก่อนเด้อครับ สำหรับปลูกมันนาปี67เนาะ ครับผู้ใดมีต้นของเจ้าของจั่งซี้นะครับหรือว่ามีรถไถเจ้าของ ก็พอบืนได้นะครับบืนเฮ็ดได้อยู่ ก็ได้อยู่มีเหลือแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่ามีเหลือ เฮ็ดมันนานี่มีเหลือแน่นอนครับแต่ว่า สำหรับผมผมบ่มีต้นมันมีไร่มันเจ้าของเนาะถ้ามีไร่เรามีไร่แหน่จักไร่สองไร่นี่ เราก็มาปลูกมันนาได้จั่งซี้นะครับถ้าเราบ่มีไร่เจ้าของเลยแนะนำว่าอย่าปลูกเด้อครับ มัน คืออย่างหลายคนนี่ปีที่ผ่านมาน่ะ มาจ่มให้ผมได้ยินแซวว่าบ่เหลือ ขายมันมาบ่เหลือ จ่ายค่าคนงาน จ่ายค่ารถไถ จ่ายค่าปุ๋ยบ่เหลือพอบาทนะครับ ปลูกเป็น 10 ไร่ก็ยังบ่เหลือเงินนะครับ จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่า อันนี้ก็จั่งซั้นเดะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่าเดะ ปีถัดมาก็เฮ็ดคือเก่า แต่ปีนี้รู้สึกเลยว่าปีนี้มันนาเขาเจ้าหายหลายเลยครับ ตามที่ผมเห็นนี่แบบเซาปลูกกันหลายเลย เพราะว่ามันบ่คุ้มเนาะ ปีกายน่ะจ่มกันหลาย <laughs> ไสราคาบาทกว่าเองนะครับ บาท 70 นะครับ ปีนี้ผมก็เซา ก็เลิกคือกันนะครับ นี่ปลูกเฉพาะหม้องนี้ล่ะ นี่หม้องหั้นก็บ่ปลูก ไถไว้ซื่อครับ บ่ปลูก พวกนี้ก็สิไถไว้หมดนะครับ นี่ตัวนี้ไถไว้หมด แต่ว่าบ่ปลูกเด้อครับ สิบ่ปลูกเลย เพราะหยัง เพราะว่าผมมั่นใจว่าปีนี้ผมขาดทุนแน่ ถ้าปลูกเนาะ ขนาดซุปีก็ยังพอเหลือพอส่ำนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าปลูกอีกปีนี้นี่จบเลยครับ <laughs> เพราะว่าปีนี้ต้นทุนสูง สูงกว่าปีที่แล้วเด้อครับ เพราะต้นมันแพงเนาะ ต้นมันแพงขึ้นนะครับ แต่ปุ๋ยก็พอไปได้อยู่ ก็ราคาก็บ่ได้ขึ้นหยังปุ๋ยนะครับ ก็พอบืนไปได้อยู่ เอาเป็นว่าผู้ใดที่จะปลูกมันนาก็ปลูกได้อยู่เด้อครับ บ่ขาดทุนดอก แต่ว่าเราต้องเน้นเฮ็ดเองหลายๆ นะครับ บ่ขาดทุนนะครับ เราก็หักไอ้ส่วนนั้นมาเป็นค่าแรงของเรานะครับ ค่าแรงของเราเฮ็ด แบบเราลดการจ้างเขาลง เราก็เอาส่วนที่จ้างเขาน่ะมาเป็นค่าแรงเรานะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ 10 ไร่จั่งซี้ก็น่าจะเหลือเงินอยู่ 20,000 กว่าอยู่ครับ ถ้าจ้างทุกอย่างเด้ แต่ว่าถ้าเฮ็ดเองนี่มันก็สิเหลือ โอ้ สามเลยเด้อครับ 30,000 เลย สมมุติว่าได้ไร่ละ 3 ตัน ไร่ละ 2 ตันกว่านะครับ ไร่ละ 3 ตันนี่ผมบ่เคยเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าผมบ่เคยลงทุนหลายปานนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ผมเฮ็ดได้อยู่ประมาณไร่ละ 2 ตันนี่อย่างมาก 2 ตันนิดๆ 2 ตันกว่านี่ได้อยู่นะครับ ถ้าปีใดดูแลดีๆ แหน่เด้ ก็ได้อยู่ไร่ละ 2 ตันกว่า ก็คือเขาเจ้าเขาใส่ปุ๋ยหลาย ใส่ทั้งขี้งัว ใส่ทั้งขี้ไก่นี่ เขาก็ได้ไร่ละ 3 ตันเลยก็มีเด้ครับ แต่เราก็ไปหักต้นทุนที่เราเฮ็ดแม่นบ่ ต้นทุนที่เราลงทุนหลายๆ นะครับ มันก็ส่ำเก่านะครับ ได้ส่ำกันกับคนใส่น้อยๆ คือเก่านะครับ อ่ะ นี่ครับ สรุป มันนาผู้ใดสิปลูกก็ปลูกได้คือเก่านะครับ สำหรับปี 67 นะครับ ปลูกได้คือเก่า ปกติก็มีเหลือแหน่อยู่ แล้วแต่คนเฮ็ดนะครับ ผมขอย้ำได้ว่ามันบ่ได้ตายโตคือตามที่ผมเว้าเด้ มันแล้วแต่แต่ละคน ผู้ใดขยัน ผู้ใดอันนี้เนาะ มันบ่คือกันนะครับ แต่สำหรับผม ผมขอเลิกก่อนปีนี้ <laughs> <laughs> ปีนี้ผมขอยกเลิกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวปีหน้าจะค่อยว่ากันใหม่นะครับ นี่ก็ปลูกไปละน้อยหนึ่งนี่ ก็บ่น้อยดอกนะครับ ก็ปลูกไป อยู่สวนก็มีอยู่ อยู่ไร่เนี่ย อยู่ในบ้านก็มีอยู่นะครับ แล้วในนาหม่องนี้ผมปลูกแค่ประมาณไร่หนึ่งมั้ง ปลูกแค่นี้ล่ะนะครับ สิบ่เอาต่อ เพราะว่าเฮ็ดไปมันก็เมื่อยฟรีเนาะ สำหรับผมเด้ มันเมื่อยฟรี เมื่อยมันบ่คุ้มค่าแรงเราเฮ็ดเนาะ ก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ นี่ครับ <coughs> ปลูกไปแล้ว ตัวนี้ใช้รถไถน้อยยกเอาเอง นี่ขนาดผมใช้รถน้อยยกเอาเองเด้ แต่ว่าก็ยังใจหนึ่งใจสองอยู่ เพราะว่าราคามันก็ตอนขายมันได้บาทกว่าเอง ปีที่แล้วเนาะ นะครับ ก็จ่มกันแซวๆ ว่า โอ้ย บ่คุ้ม บ่คุ้ม แต่ว่าสำหรับผมนี่เฮ็ดมันก็คุ้มคือเก่านะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เกษตรกรนำกันนะครับ เอาไปปรับใช้เอานะครับ ปลูกบ่ขาดทุนดอกนะครับ แต่ว่ามันสิเหลือน้อยลงสำหรับผู้ใดที่จ้างเขาทุกอย่าง ตัวนี้ผมบ่ได้เว้าถึงคนที่มีไฮ่มันเด้ครับ คนที่เขามีไฮ่มันอยู่แล้ว เขามีไฮ่มีต้นเจ้าของนะครับ มันบ่ได้ซื้อต้นเนาะ ต้นนั้นเขาบ่ขาดทุนดอกนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่มีไฮ่เจ้าของแบบผมนี่ก็คือต้องยกเลิกไปก่อน เอ๊ะ แต่ว่าสังเกตว่าเห็นเขาเจ้าอวยไปทางข้าวโพดหลายแฮงครับ แต่กี้แถวบ้านผมข้าวโพดบ่มีเด้ มาเดี๋ยวนี้ข้าวโพดอู้หลายนะครับ เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นทุกปีเลย บางบ้านนี่แทบจะบ่มีมันสำปะหลังเลยครับ มีแต่ข้าวโพดหมดแล้วนะครับ เพิ่นว่าลงทุนหลายอยู่ แต่ลงทุนหลายเทื่อแรกนะครับ เทื่อต่อไปก็เบาลงเพิ่นว่า ทุเรียนก็นี่ครับ บ่ตายเด้ ยังอยู่หมดนะครับ แต่ต่อยอด อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งจนจบคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ